อุ้ยใบนี้คืองามแท้งามเลยนี่ สวยสวย ก็สั่นก็ให้ครูปุ๋ยมาถ่ายรูปให้เฮาเหรอลง
โอ้ย เจ้าว่าข่อยนี่บ่กล้าบ่ ข่อยได้ทุกอย่างนั่นล่ะภาษาเจ้านี่
เดี๋ยวมีเดี๋ยวบ่มี ตำบลเฮาแล้ววันที่สาม
เอาแต่ภาพกันบ่บ่เสียงกันบ่
เอาแต่ภาพหรือเอาแต่เสียง
เอาซอยหันนี้นี่ก็โอ
ภาพ
ใช่เอาคนงามเนาะ
บ่บอกเนาะไว้ท้าดิบมาแบกไว้ใต้ท้า
บ่บอกบ่ได้อาบน้ำเนี่ย
ราคาเริ่มต้นนี่อยู่ที่ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละหกสิบค่ะ ใบละหกสิบจะเป็นใบใบเล็กหกสิบบาท ถ้าขนาดนี้ก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถ้าเป็นลวดลายอะไรด้วยก็ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยค่ะ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดค่ะ
วันวันหนึ่งเนี่ย
แล้วแต่ลวดลาย
สมาชิกทำได้กี่ใบครับ
วันหนึ่งก็ เป็น สิบกว่าใบนะคะ ประมาณสิบห้าใบ วันหนึ่งนะ ถ้าถ้าไม่ได้ทำอะไร ถ้าไม่ทำตรงสวนตรงอะไรก็ประมาณสิบห้าใบ ต่อวัน
พอโทรไปหาเขาแล้วเขา
บอกหัวแต่ซื้อ
เพิ่งซื้อมันนี้
หัวแต่ซื้อว่าเป็นหยังว่าว่าเสียดอก
บอกเขาว่า
เดี๋ยวอยากให้ให้พี่ประธานเล่าว่า คือแรกเริ่มเริ่มมาจากอะไรยังไง
แรกเริ่มที่เราจะมาเป็นกลุ่มตรงนี้นะ แรกเริ่มก็มาจากการไป อบรม ของอบตด้วยเริ่มแรกนะแล้วก็มากลุ่มสตรีแม่บ้าน สองอย่าง แล้วก็พอหลังจากตรงนั้นเราก็เลย พอดีก็มีคนอ่ะสนเห็น ที่เราทำเนี่ยนะเขาก็มาสั่งเราก็เลยได้ตั้งกลุ่มว่าจะทำกันไหมก็เลยถามในกลุ่มนะกลุ่มแม่บ้านนะนะ ก็เลยบอกว่าทำ ทำก็ถ้างั้นก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็ออกเงินกันเนี่ยเนาะ เพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์มาทำพอเราทำขึ้นมาก็มีคนมาสั่งเรื่อยๆเห็นก็สั่งเรื่อยๆเลยก็ได้ทำตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกมีห้าคนตอนนี้มีแปดคนละ <laughs> กลุ่ม
ปกติทำอาชีพอะไรครับ
เนี่ยก็ที่จริงก็ค้าขายอย่างนี้แหละนั่งว่างๆค้าขายทำสวนทำทุกอย่างแหละ ว่างก็ถึงได้วิ่งมาทำตรงนี้ แต่ถ้ามีออเดอร์ก็ บอกเพื่อนๆแต่ละคนเขาก็ทำสวนกันหมดทุกคน ผักก็ไม่ค่อยเป็นราคาเนาะตอนนี้ก็เลยเออพาลองมาทำตรงนี้ดูดิพอมันเป็นเป็นรายได้เสริมอ่ะ ไม่ใช่หลักรายได้เสริมก็เลยเออ
แต่ถ้ามีลวดลายอาจจะสองร้อยแปดสิบ สามถึงสามร้อย
อันนั้นสองร้อยห้าสิบอันนั้นสองร้อยแปดสิบแล้วแต่
สามร้อยห้าสิบ
พวกนี้จะสานสอด
ชอบสีน้ำเงินอันนั้นสวยว่ะเอาไว้กลางสีฟ้าได้ไหมอ่ะ
ผู้มากับคนอื่นมาก็ได้ มาแม่เขามาแม่เนี่ยมาเลยเป็นกลุ่มตัวเองไม่ต้องถอดมาหลอกรองเท้าหน่อยมาตัวเองก็ทำ
เหยียบซ้ายของใคร
เป็นกลุ่ม
กลุ่มเฮากลุ่มเฮา
กลุ่มเฮาเรียน